เวลาที่คุณงอนและน้อยใจเขานะคะ เขารู้ตัวบ้างไหมนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกนะออกมาเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ The Fool คุณเป็นคนน่ารักสดใสนะเนี่ย แล้วก็มี6ไม้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อัศวินถือดาบ เด็กถือถ้วย สี่เหรียญนะคะ ต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สดใส เป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่คุยเก่ง ยิ้มเก่ง อัธยาศัยดีนะ แล้วก็นะคะ เป็นคนที่เรียกว่า ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่ชอบให้คนอื่นเนี่ยค่ะ มีความสุขเสมอเวลาที่อยู่ใกล้ๆกันกับคุณนะคะ คุณไม่ค่อยชอบให้ คนอื่นคิดมาก คุณไม่ค่อยชอบให้ใครนะคะ มาเหมือนกับว่าปวดหัวนะคะ หรือ รู้สึกแย่กับคุณ เนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นพลังงานแบบนี้เลยนะ แต่บีเห็นแล้วว่าไพ่ของคนขี้น้อยใจอะขึ้นมานะคะ ขี้น้อยใจ ขี้งอนน่ะขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกที่เป็นพลังงานหลักของคุณเลยนะ แต่ถ้ากับคนอื่นที่ไม่ใช่เขา ต้องบอกว่าคุณก็ปกติอะค่ะ เรียกว่าคุณเป็นคนปกติแล้วไม่ค่อยชอบให้ใครอะค่ะ มารู้สึกแย่นะคะกับคุณ คุณจะพยายามทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดนะคะ คุณจะพยายามทำทุกๆอย่างนะคะ ให้มันอยู่ในบรรยากาศที่มันเป็นความสบายนะคะ ไม่กดดัน นี่คือตัวของคุณเลยนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแตกต่างนะคะ เวลาที่คุณน่ะอยู่กับคู่ของคุณนะ พลังงานของคุณนะคะ ก็เด่นที่ ธาตุดินนะคะ รองลงมาก็จะเป็นไฟ น้ำ แล้วก็ลมนะคะ ไม่มีราศีที่เจาะจง เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตอนท้ายคลิปนะ แต่พลังงานของคุณน่ะ บีบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ อันที่จริงแล้วอะคุณเป็นคนที่เรียกว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามอะคุณก็จะคิดเสมอว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้ แล้วคุณเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วนะคะ คุณเป็นแบบนี้ เรามาดูพลังงานของเขานะ เจวิลนะคะ 6เหรียญ จะ High Priestess นะ ราชาถือถ้วย The Chariot นะคะ 9ไม้ เขาก็เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะ ต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันค่อนข้างสูงมากๆด้วยนะคะ เขากับคุณน่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมีลักษณะของไพ่ถ้วยเหมือนกัน ซึ่งบีก็มองว่าเขาเองก็เป็นคนน่ารัก เขาเองก็เป็นคนสดใส เป็นคนที่ยิ้มเก่งเหมือนกันกับคุณนะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองค่ะ มากกว่าคุณ คุณน่ะเป็นคนเปิดเผย รู้สึกอะไรนะคะ ก็จะพูดออกไปแบบนั้น แสดงออกไปแบบนั้น แต่เขาเองอ่ะจะมีการสงวนท่าทีอยู่บ้างเหมือนกันนะ แต่ว่านะคะใจดีทั้งคู่ล่ะค่ะ ทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะ เป็นคนทางไกลก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่ The Chariot ขึ้นมา ต่างชาติต่างภาษาได้นะ อายุแตกต่างกันได้นะคะ หรืออาจจะแตกต่างกันในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม คือได้หมดเลย เพราะว่าไพ่ของคุณมีไพ่ถ้วย ไพ่ ถ้วยของคุณนะเป็นเด็กถือถ้วย แต่ไพ่ถ้วยของเขาเนี่ยเป็นราชานะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาอาจที่จะมีอายุมากกว่าคุณก็ได้ ถ้าตามไพ่ที่ออกมาทั้งฝั่งของคุณแล้วก็ของเขาเมื่อเราเปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะ แต่คนคนนี้นะคะ ในบางครั้งเนี่ยเขาก็เก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ค่อนข้างเก่งเหมือนกัน แต่ว่านะคะ มันจะเป็นอะไรที่ก็ค่อนข้างน้อยที่เขาจะเก็บซ่อนอารมณ์ของตัวเองนะ ซึ่งบีก็มองว่าก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขามีความรู้สึกว่าเขาลำบากใจ หรือเป็นสถานการณ์ที่มันไม่พึงประสงค์อะ เขาก็จะเก็บซ่อนอารมณ์ของตัวเองเอาไว้นะคะ แล้วก็จะแสดงให้คนอื่นเห็นในด้านที่เขาเป็นราชาถือถ้วยนะ พลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานของคนราศีมังกร พลังงานของคนเกิดวันจันทร์ พลังงานของคนเกิดราศีกรกฎนะคะ คนธาตุดิน ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟ อันนี้คือพลังงานของเขานะ เรามาดูสิว่าเวลาที่คุณงอน คุณน้อยใจเขานะคะ เขารู้ตัวไหมนะ รู้นะเนี่ย ชัดเจนด้วยค่ะ เพราะเขาน่าแอบสังเกตคุณอยู่ตลอดนะ อันที่จริงแล้วอะค่ะ รู้นะ รู้นะ เนี่ย ดูสิ เขารู้นะคะ เพราะว่าเขาใส่ใจคุณ นะคะ เขาใส่ใจคุณน่ะ แต่ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะรู้อะแต่บีมองว่าเขาก็ไม่ได้ตามใจคุณซะทุกครั้งที่คุณงอนเขาน้อยใจเขานะคะ จริงๆด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะบีก็มองว่าเขาก็ง้อคุณนะ ถ้าตามไพ่ที่ออกมาแล้วเป็น The Empress ตรงเนี้ยค่ะ บางทีอาจจะ ง้อด้วยวิธีการ ทำไมบีมองว่าเป็นของกินน่ะ หรือเป็นของที่คุณอยากได้ เพราะว่า The Empress เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ชอบดูแลนะคะ ซึ่งบีมองว่าตัวของเขาเองน่ะ เวลาเขาง้อคุณนะคะ เวลาที่เขาแบบทำให้คุณหายงอนหายน้อยใจเนี่ย เขาก็มักที่จะให้ของชอบกับคุณน่ะ โดยเฉพาะของกินน่ะ คือมันได้มาจากไพ่พลังงานตรงนี้เลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะ เพราะว่ามันยังมีไพ่ของการนิ่งอยู่นะคะ มีไพ่ของการเฉยอยู่ มันอาจจะเป็นตอนที่ถ้าหากว่าการงอนการน้อยใจเป็นในสถานการณ์ที่อยู่ใกล้กันเขาก็จะง้อคุณในทันทีเลยนะคะ เพราะเขาคอยจับตามองพฤติกรรมของคุณอยู่ตลอดแหละ แล้วเขาก็รู้นะคะ เขารู้ใจคุณล่ะ มองตาก็รู้ใจอ่ะจากไพ่ใบเนี้ยที่ออกมานะเห็นไหมเนี่ย มองตาก็รู้ใจจริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ตัวของเขาเองอะรู้ตัวแล้วรู้เสมอด้วย แม้กระทั่งคำพูดนะคะของคุณเนี่ย เวลาที่คุณน้อยใจเขาอะค่ะ มันจะมีคำพูดที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมใช่ไหม เขาเองก็จับคำพูดตรงนั้นได้เหมือนกัน แต่บีบอกได้เลยว่าการที่เขาง้อคุณเนี่ย มักจะง้อด้วยของที่คุณชอบโดยเฉพาะของกินนะ แล้วตัวของเขาเองน่ะก็ไม่ชอบนะ ไม่ชอบให้คุณแบบมางอนเขาหรือโกรธเขานานๆอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะสังเกตได้ว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้ปล่อยให้หันหลังให้กันนาน เพราะตัวของเขาเองก็ค่อนข้างใส่ใจคุณ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเขาจะเป็นคนที่มีการเก็บอารมณ์อยู่บ้างนะคะ เป็นคนที่วางตัวดี แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเขาจำนะเนี่ย ถ้าหากว่าเขาทำอะไรให้คุณเสียใจอ่ะ เขาจำแล้วแบบเหมือนฝังใจมากๆเลยนะ แล้วก็จะพยายามอะค่ะ ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ถ้าหากว่าเขาไม่ลืมนะ ต้องใช้คำนี้นะว่า ถ้าหากว่าเขาไม่ลืม อะไรที่ไม่ถูกใจคุณนะ เขาก็จะพยายามไม่ทำ เพราะบีมองว่าคุณน่ะขี้งอนเขามาก ขี้น้อยใจเขามาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องแบบเยอะแยะมากมาย จนเขาแบบจำไม่หวาดไม่ไหวว่าอะไรที่แบบคุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบในพฤติกรรมของเขาอะค่ะ ก็อาจจะมีหลงลืมไปบ้าง แต่ถ้าเขาจำได้ เขาก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำนะ จริงๆค่ะ เขาก็มักจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำจริงๆ แต่เขารู้ตัว แล้วบีก็มั่นใจด้วยว่าถ้าตามหน้าไพ่ตรงเนี้ย เขาก็ง้อคุณในทันทีเลยแหละ ถ้าหากว่าคุณอยู่ใกล้กัน แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ไกลกันนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้ง้อกันในทันทีอะแต่ก็จะไม่ได้โกรธกันข้ามวัน ไม่ได้งอนกันข้ามวันนะคะ จากพลังงานของเขานะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ คุณดูสิ มันของกินจริงๆนะ เขารู้ เพราะเขาจับตามองดูคุณอยู่ ถ้าพฤติกรรมคุณเปลี่ยนไปเนี่ย แล้วมีอะไรติดขัดในความสัมพันธ์นะ เขารู้ได้ทันทีเลยค่ะ ว่าคุณกำลังงอนเขา คุณกำลังน้อยใจเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดหรือพฤติกรรมของคุณนะ แล้วตัวของเขาเองน่ะ ก็พร้อมด้วยนะคะ ที่จะทำให้คุณน่ะยิ้มได้นะคะพลังงานของไพ่เนี่ยเขาออกมานะคะ แล้วก็ย้ำกันเองเนาะว่าตัวของเขาเองน่ะก็คอยมองคอยดูคุณอยู่นะคะ อย่างที่บีพูดแหละว่ามองตาก็รู้ใจอ่ะ เขารู้ว่าคุณรู้สึกอะไร เขารู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ ก็เรียกว่าความสัมพันธ์นี้นะก็คือคบกันมานานแล้วนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้เนาะ แล้วพอโตขึ้นก็มีการแยกย้ายกันไป แล้วก็กลับมาเจอกัน แล้วก็ได้คบกันนะคะ หรือว่าบางคนน่ะก็อาจจะ ไม่ได้เป็นเพื่อนในสมัยเด็กหรอก เพราะว่าบางทีเขาเป็นต่างชาติอะนะคะ แล้วก็มาเจอกันแต่ว่ามีกลุ่มเพื่อนที่มีความเชื่อมโยงกัน หรือมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องได้มาเจอกัน แล้วมาทำความรู้จักกันก่อนที่จะ ได้มาพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ ความสัมพันธ์นี้น่ะยังไงก็ยังไปได้อีกไกลมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะจะไกลกัน ถึงแม้ว่าในตอนนี้น่ะจะยังไม่ได้มาอยู่ใกล้ๆกันในทุกๆวันนะคะ แต่คุณกับเขาเนี่ยมีความเป็นคู่ที่ตามกันมานะ เขาคนนี้นะคะเป็นหนึ่งในคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ คุณและเขานะคะยังต้องได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบนี้นะคะ อีกไกลเลย แล้วบางครั้งนะคะ การที่คุณงอนเขาบ่อยๆนะคะ น้อยใจเขาบ่อยๆเนี่ย ไพ่ก็เตือนแหละว่านะคะอยากให้คุณเนี่ยเรียกว่า เหมือนกับพยายามอะค่ะพยายามที่จะไม่น้อยใจพยายามที่จะไม่งอนเขาให้เข้าใจเขาบ้างประมาณนี้เนาะเพราะไพ่ออกมาเป็นการเรียนรู้นะคะแล้วก็การทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ คนคนนี้นะคะเขาคือความรักที่มั่นคงของคุณในอนาคตเลยนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ศรัทธาในความรักนะคะ ว่าความรักของคุณน่ะจะลงเอยด้วยดีนะคะแล้วก็ขอให้มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ว่าใจของเขาน่ะจะมั่นคงนะคะอยู่ที่คุณเพราะไพ่แห่งความเชื่อขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อนข้างย้ำให้กับเราด้วย มาดูวันเกิดนะคะวันที่แล้วก็ราศีค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่18ราศีเมษนะคะหรือคนที่เกิดวันที่1ราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่7ค่ะ ราศีธนูหรือคนที่เกิดวันที่9คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะหรือคนที่เกิดวันที่23ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็มี77 63 59 51 52และเลข8นะคะ โอเคค่ะครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะมาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะกำไลสมปรารถนานะคะทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะผ่านการปลุกเสกมามากกว่า9วาระนะคะในกำไลแต่ละเส้นนะคะก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะแล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะมีแต่คนรักคนหลงนะคะแล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะคนขาดคู่จะพบคู่คนขาดรักจะพบรักนะคะการงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะจะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะก็จะมีหลายสีนะคะให้เราได้เลือกเนาะไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะหรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะเราสามารถเลือกได้เลยนะคะมาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะสีผึ้งสมปรารถนานะก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะโชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองรับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ 499 บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ 999 ถึง 1,299 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ID Line ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะ โอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ